ตัวผมนั้นชื่อไอออสครับ ชื่อผมไม่ใช่คนสลักสำคัญโด่งดังอะไรหรอก เป็นเพียงอดีตนักมวยเก่าที่ชื่อเสียงก็ไม่ได้โด่งดัง แต่จะว่าไปครั้งหนึ่งผมก็เคยเกือบเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะ พุ่งแค่ไหนก็เรียกว่าเกือบจะได้ไปเหยียบลุมพินีอยู่แล้ว แต่เพราะชีวิตมันพลิกผันและหักเหเหมือนกับบุญมีแต่กำบัง เป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มันก็ผ่านมานานแล้วครับ ย้อนไปอีกก็ไม่มีโอกาสแล้ว เพราะตอนนี้ไอ้ตัวผมมันจะ50แล้วครับ ได้แต่ก้มหน้าและยอมรับ เดิมนั้นผมเป็นคนพิจิตร บ้านอยู่โพทะเล พูดถึงที่นี่ สิ่งแรกก็ต้องนึกถึงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแน่นอน ถูกต้องครับ คนโพทะเลทุกคนนับถือหลวงพ่อเงินยิ่งกว่าอื่นใด ผมเองก็นับถือท่านไว้ยึดเหนี่ยวทางใจ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมก็นับถือควบคู่ไปด้วย และรับเข้ามาเปรียบเสมือนบิดาของผมก็คือองค์พ่อหนุมาน ผมเรียกท่านว่าพ่อเลยแหละ พระบูชาท่านมาตั้งแต่ผมยังตัวเล็กตัวกระเปียก ตอนสมัยเด็กๆที่เริ่มฝึกมวยแถวบ้าน ครูมวยคนแรกผมแกสักยันต์หนุมานครับ เป็นยันต์หนุมานคลุกฝุ่น นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นยันต์หนุมานและซึมซับเข้ามาโดยไม่รู้ตัว แต่ตอนเล็กๆยังสักไม่ได้ ไอ้ผมก็เลยไปขอรูปขอล็อกเก็ตเก่าๆจากครูผมบ้าง ขอยันผ้าแดงรูปหนุมานมาแปะไว้ที่หัวนอน ผมกราบไหว้ทุกวัน มันเหมือนเป็นความสุขทางใจของเด็กตัวกระเปียก ที่ได้รับองค์พ่อหนุมานมาเป็นบิดาตน ซึ่งก็มีผลดีต่อชีวิตของผมมากก็คือว่าทำให้ผมเป็นคนแกร่งกล้าไม่กลัวคน แม้ตัวผมจะเล็ก แต่เจอเด็กโตให้อายุมากกว่าผม 5-6 ปี ผมต่อยหน้าหงายหมด ตอนเรียนหนังสือใครรังแกเพื่อนผม ผมเตะร่วงหมดแหละครับ เพราะหมัดหนักเท้าหนัก บังเอิญว่าครูพละที่สอนผม แกมีพี่ชายเป็นครูสอนมวยเขาเห็นแวว เขาเลยชวนให้ผมไปฝึก ก็เลยได้มาฝึกมวยอยู่ที่ค่ายมวยเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองพิจิตรครับ และก็อย่างที่เล่าไปว่า ผมมาได้เห็นยันหนุมาน ก็จากครูมวยคนแรกของผมนี่แหละ ผมรักการเป็นนักมวยมากนะครับ ตั้งใจขยัน อดทนฝึกซ้อม ผมมีวินัยมาก ด้วยใจใฝ่ฝันที่ว่าจะเป็นยอดมวยเงินล้าน ได้ขึ้นเวทีดังๆอย่างราชดำเนิน ลุมพินี หรืออ้อมน้อย คือความฝันผมสูงสุดเลยครับ ที่ค่ายผมจะมีทีวีเครื่องเล็กตั้งอยู่ สุดสัปดาห์ตอนบ่ายๆจะมีมวยตู้วันเสาร์ พอเขาเปิดที พวกลุงๆแถวๆนั้นก็เกาะกลุ่มกันมามุง ผู้ใหญ่เขาก็ดูไปเฮไป แทงมวยกันไปด้วย แต่ผมนั้นเรียกว่าดูแบบเอาเป็นเอาตาย ดูชั้นเชิง ดูการแก้ และก็ดูเจาะเทคนิคต่างๆ แล้วก็เอาไปฝึก ด้วยความใฝ่รู้ของผมเอง วินัยเยี่ยม ฝีมือผมก็เรียกว่าเข้าขั้นใช้ได้คนหนึ่งแหละครับ อันนี้ไม่ได้คุยนะ เพราะครูผมเขาบอกผมมาแบบนั้น ตอนอายุได้10 กว่าขวบ ครูก็พาผมไปตระเวนชกตามงานต่างๆครับตามงานวัดงานบุญงานประจำปี หรือมีกิจกรรมของทางอำเภอก็ไปขึ้นชกในรุ่นเล็กก็ได้บ้างแพ้บ้างไปตามจังหวะหรือตามฟอร์ม โดนเจ้าภาพเขาโกงบ้างแต่ส่วนใหญ่จะชนะครับ กวาดถ้วยมาเยอะพอสมควร จนกระทั่งผมอายุได้15 ปี พอไปทำบัตรประชาชนเปลี่ยนคำนำหน้าเป็นนายแล้ว ก็เลยขออนุญาตครูผมว่าผมอยากจะสักยันต์หนุมาน พอแกอนุญาตผมก็ไปสักเลยครับเป็นสำนักอาจารย์แถวแถวพิจิตรนั่นแหละ การสักยันต์หนุมานครั้งแรกของผมผมให้สักไว้ที่สีข้าง เป็นยันต์หนุมานคลุกฝุ่นครับ เพราะเป็นแบบเดียวกับของครูผมเอง ส่วนวัตถุมงคลผมยังได้รูปหล่อหนุมานลอยจากหลวงตาวัดหนึ่งแถวแถวบุรีรัมย์ตอนที่ไปชกที่นั่นขอท่านมาก็บูชาท่านเปรียบเสมือนเป็นองค์พ่อไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจแหละครับ ขึ้นชกครั้งใดผมก็จะจินตนาการตัวเองว่ากำลังเป็นลูกเป็นหลานวานอนหนุมานออกศึกอยู่มันก็ได้ผลนะครับเพราะไอ้ผมนั้นมันคึกชิบหายเลย <laughs> นี่ผมอ่านตามที่คุณออสแกเขียนมาเลยนะครับ อย่างที่ได้เรียนให้ทราบครับว่าผมนับถือท่านเปรียบเสมือนไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ว่ามีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ถือว่าผมได้เห็นเดชและฤทธิ์ขององค์พ่อหนุมานอย่างจะๆเต็มตา เพราะมันเกิดขึ้นกับร่างกายผมเอง เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนผมมาอยู่นนท์อีกไม่กี่ปีต่อมา ผมเริ่มโตเป็นหนุ่มมากขึ้น ตอนนั้นโตมากแล้วราวๆปี 2532 เห็นจะได้ ครูมวยผมแกก็เรียกผมไปคุยครับ แกบอกว่าแกรักผมนะ เห็นฝีมือดีกว่าเพื่อนอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กก็เหมือนลูกเหมือนหลานอ่ะนะ ก็อยากให้ผมได้ดีแหละพอมีเส้นสายเปิดค่ายมวยอยู่ที่นนทบุรีเจ้าของค่ายหุ้นส่วนใหญ่ท่านชื่อเฮียยงหรือหยงนี่แหละไม่แน่ใจเพราะมันเริ่มจะเลือนลางแล้วหากผิดพลาดผมต้องขออภัยครอบครัวท่านด้วยครับแต่เฮียแก่เป็นลูกน้องสายหนึ่งของเฮียเหลาครับ ในวงการมวยยุคนั้นต้องรู้จักเฮียเหลาแน่นอนคือท่านแคล้วธนิกุลผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองครูผมบอกว่าจับพลัดจับผลูดีไม่ดีดวงเฮงได้ชกเวทีใหญ่ดังไปเลยครูผมท่านจะพาไปฝากกับเฮียยงให้เอาไหม ผมก็ตกลงทันทีครับ ไปอยู่ที่นนท์ชีวิตก็สุขสบายดีครับอาหารการกินดีเยี่ยม ช่วงนั้นกำลังเป็นยุครุ่งเรืองของวงการมวยด้วยมันบูมถึงขีดสุดทำเงินทำรายได้มหาศาลเรียกว่าตัวใหญ่ๆเบ้งๆเลี้ยงตัวซื้อบ้านซื้อรถได้สบายๆส่วนตัวเล็กๆชื่อเสียงยังไม่ค่อยมีแบบพวกผมก็พอชกเก็บเงินอยู่ส่งกลับบ้านได้โดยไม่ขัดสน ผมมาได้ยันหนุมานอีกหนึ่งจุดก็ที่นนท์นี่เองเพราะเพื่อนเขาแนะนำให้ เห็นผมบูชาหนุมานก็เลยแนะนำว่าที่นนท์นี่ต้องไปสักที่วัดสาลีโขพิตารามของหลวงปู่เผือก ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องสักยันต์ ชื่อไม่ดังหนังไม่เหนียวอย่าเที่ยวสาลีโขเคยได้ยินไหมครับคำนี้ ผมก็ไปเลยครับไปสักกับศิษย์ของวัดโขนี่แหละ ผมได้ยันหนุมานแผงฤทธิ์ให้อาจารย์สักไว้ลงที่กลางหลังเลย เป็นความภาคภูมิใจของผมอย่างยิ่งครับกับการที่ได้ยันหนุมานแผงฤทธิ์รอยนี้มา ชีวิตที่ค่ายมวยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับเพราะเพื่อนฝูงรักใคร่ ครูฝึกก็เป็นกันเอง